สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างพ้อกันยามบ่ายของมื้อวันที่สิบห้ากรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ ค่ะคาดหมายลักษณะอากาศยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าตั้งแต่บ่ายมื้อนี้ฮอดบ่ายมื้ออื่นบริเวณภาคอีสานตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ลมที่พัดปกคลุมในมื้อนี้ก็เป็นลมแปรปรวนเนาะค่ะความเร็วสิบถึงยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้ก็สิอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นก็สิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดมื้อข้างหน้าเนาะค่ะช่วงแรกช่วงมื้อวันที่สิบห้า สิบหกกรกฎาคมบริเวณภาคอีสานตอนล่างก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะลมก็เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วสิบถึงยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงมื้อนั้นก็สิอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็คาดว่าสิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนที่สองเนาะค่ะช่วงมื้อวันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมบริเวณภาคอีสานตอนล่างก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะลมก็เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วสิบถึงยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงมื้อนั้นก็สิอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็คาดว่าสิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะพ้อกันใหม่มื้อหน้า สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน